เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม The Best World Cast Game TV นะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาแคสเกม The Walking Dead นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแคสในเออ่ในตัวเสริมนะฮะของ The Walking Dead นะฮะหรือเป็น DLC เสริมนั่นเองนะฮะที่ใช้ชื่อว่า The Walking Dead 4 0 0 Days นะครับผมซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเ,เกี่ยวกับเหตุการณ์นะฮะของตัวละครทั้งกี่ตัวละครวะเดี๋ยวก่อน6ตัวละครนะครับผมใน ทักเสริมนี้นะครับอ่ะแล้วสำหรับเกมนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับจากร้านบายเกมสตรีมด้วยนะครับผมที่ได้ให้ทั้งตัวเกมนะฮะแล้วก็ทั้ง DLC มาครบเซตเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้ไปนะฮะไอ้สีชั้นแรกนะฮะข้ามไปนี่เลยไปตัวเสริมเลยนะครับไปสเปเชียลเอพิโซดเลยนะฮะโอเคเพลย์เลยดีกว่า เอาบอกไว้ก่อนนะฮะสำหรับพวกซับอะไรพวกนี้นะฮะผมก็จะแปลเท่าที่ผมจะแปลได้นะฮะอันไหนแปลไม่ได้ผมก็จะแบบเงียบๆไว้นะฮะเงียบๆไว้ไม่สนใจอะไรนะฮะแต e เกมซ e รีส์อะแด t เอายังไม่ทันอ่านเลยไม่เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอืม <c oughs> รู้สึกว่าคนคนเยอะกว่าเดิมนะฮะคนเยอะกว่าเมื่อคืนอีกเฮ้ยเดี๋ยวให้คนปะเนี่ยไม่ใช่แล้วเดินอย่างนี้โอไม่ใช่คนแล้วอืม <c oughs> ทำอะไรเนี่ยเติมเติมน้ำมันเหรอครับหรือว,ว่าจะมาระเบิดปั๊มครับเนี่ย missing missing คนหายนะครคนหายมีประกาศตามหาคนหายนะครับหายเพียบเลยฮะ เนี่ยแหละครับตัวละครทั้งหมดฮะเนี่ยแหละครับก็มีอยู่ห้าเอา้าแล้วตะกี้กูบอกหกเอ้าช่างมันเถอะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นที่รัสเ,เซลก่อนละกันนะครับรัสเซลรัสเซลเอา่ารัสเซลไปเลยครับ เสน้นทางเรายัางอีกยาวไกลลูกแอดแมดูดิโอ้อีกเท่าไหร่นะหกมไมล์นะฮะ,ามมาะ,ฮะที่ต้องไปเฮ้ย <c oughs> ตัวอะไรนะ่ะ hey! เอ้ยเอาเชียร์ไปเรียกมันทำไมละ่ะ <c oughs> นี่จะไปเรียกมันอีกโอ้ยมีเรื่องเลยมองมองมองคิดถึงเขาละะ่ะเซ่อ้าวรถมาครับรถมาทำไงอะรถมาเอาไงอะรถมาเอ,าอ้ยม,มิยืนกะซ่อนเอาซ่อนแล้วกันเอาโอา้โหแล้วซ่อนได้แบบยี่นอนเนี่ย I see you with your girlfriend down there. Shit, bro. Damn. That's gross, kid. Although I ain't gonna judge what you do with any dead body. However, you get your kicks, you know. Look, I don't care what you do to whatever corpse you find. I wasn't. What's your name? <laughs> Russell. So you didn't steal that bag. <laughs> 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 I don't care who, <laughs> who <laughs> you steal <laughs> from, if you did. Maybe you're in a gang that likes to rob people. I don't know. Are you in a crew? You got some boys wearing hoodies I gotta worry about? Because you steal from me and I'll get your throat out. อ้ของฉันเองฉันไม่ได้ขโมยเว้ยฉันไม่ไขโมยกระเป๋ามานะเว้ยเออเขาเขาไม่ชอบโจพวกขโมยแล้วขึ้นมาขึ้นไม่ข like mm, ึ้นนะลังเลจังขึ้นไปดีครับ I'm trying to get to my grand's house. Fuck, she likes to party? Just get in, we'll get there. Or somewhere, eventually. Ah, Name's Nate, by the way. Thanks for. what You thirsty? Uh. Hey, you you Let's open D I don't want that shit. shit. You don't know what you're talking about. I damn near died procuring this. I got a half a mind to make you try it. You can't make me do anything. <laughs> okay, tough guy. We both know that ain't true, but okay. Do you some fucking good. You wanna tell me about where you come from at least? Must have been with a crew. <laughs> ดูลัสเซลยเขาใจแย่แย่แยงไอคนนี้มากนะฮะไอเนทเนี่ยนะฮะอ้าวแล้รวะชัวร์แล้วกันนะ There was a dad who had a daughter about my age. One guy said he used to be a cop, but nobody really believed him. Then a teacher and his wife. The leader was this guy, Steve. Go back to the daughter. Steve was a bad dude, but everybody was with him, you know? He said seven was the magic number, so we didn't add nobody to the group. We found survivors. It was the same every time. He. he let it out, Paco. Just... We gonna kill these folks and take their stuff or what? Then bang! They'd be dead! Anyway, I, I couldn't handle that. After weeks of it, I packed my shit up and figured I could make for grands alone and try to find my family. I slipped out of there. I couldn't live like that. So nobody got down with the daughter then? No, they didn't! Who would you give her? Strong six. Just tell me something about her. How was the rack? Give me a little something. Just a taste. Russ, I'm doing you a service here. I gotta get my beat oh, wet. Sure, it now. Put it right in here. Sure, whatever. Sure, whatever. Come on. Come right, on. Maybe yeah. someone who wasn't so near and dear to your heart then. <laughs> what the fuck, come on?

เฮ้ยเฮียมึงเล่นเฮียอะไรมึงเนี่ยเกือบตายแล้วรู้ไหมเนี่ยฮะเกือบเกือบได้เป็นอาหารของพวกผีไปซะละเยดมาแวะปั๊มด้วยนะฮะ let's look for some supplies in here. see if we can fill up while we're at it. don't be mad. fine, be mad. just stop being a pussy. i'm not mad. I... <coughs> oh shit. go. get. <coughs> Russ, get the fuck down, man. you don't want to be there. get to the truck. i'll cover you. ไปไปไปที่นั่นแล้วโอเคเก่งเลยดิผมยังผมยังจะหยุดวิ่งแล้วก็เข้าโมไว้ล้ววิ่งวิ่งลววิ่งเออ What are we going to do? เอา we We're going to figure out exactly where this asshole is. Just get a quick glance. มองขึ้นไปนี่มองขึ้นไปนี่อื้อหือลงๆๆลงมาเออ now. now we know where he is. we can fucking get him. All right. Yeah. That's the spirit. Let's push this truck for cover. Okay. อืมผักรถฉากไว้เพื่อเพื่อเป็นการป้อง just keep pushing oh, Push. <sighs> oh, oh, what now we're gonna get around the side of the building we gotta go from cover to cover seriously this time i'm not fucking around you gonna cover me if we get to that car We'll be out of the line of fire. Here. You can cover me first. I'm not fucking around. You cover me, then I'll cover you. if you wanna go first, that's fine too. Oh, I'll to sell, you uh, go, first. I'll go first. Just shoot at the window and keep that buffer's head down till I get where I'm going. Then throw me the gun and I'll do the same. Ready? Yeah. You ready, Russ? My ass now. Remember. Don't stop shooting. อย่าอย่าหยุดยิงนะฮะเอายิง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 อย่าหยุดยิงอย่าหยุดยิงยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเออยนปืนมายนปืนมาน่าโอเคแล้วเดี๋ยวเขาก็จะยิงต่อนะฮะ<ป>เพื่อให้เราวิ่งไปเาอาวิ่งเอ้ยยิงดิมยิงดิเออเยี่ยมากเลย Go. Bye wing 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 wing. Wing hub wing. A wing up, A, wing oi. Oh. You saved my life. You saved my life. Whatever. We got more work to do. Let's see if we can get in around back sneak up on this ass. Follow me. Ma, tam, chen, man what are we doing well we gotta get in there fucker shot at us russell relax man when this is over we're gonna take what we can head on down to your gram's and have a big old home-cooked meal all right come on watch out for that here lay out mm-hmm what's the problem <coughs> สงสารนะสงสารอ๋อไม่มีอะไรครับไม,ไ,มไม่มีปัญหาอะไรมามาเหอะมาเร็วมาเซลสงสารอะไรกับเขาเนี่ยเออใช่เรื่องมั้ยเนี่ยโอเคก้คมหัวไว้แล้วตามฉันมา พวกเราต้องอยู่ในความเงียบ <entle este. S 1> โอเคแล้วก็ต้องคานไปเรื <cke lly> ่อยๆโอเคไปเขาอยู่ตรงหน้าต่างนะฮะนี่โอ้โหรอรอซุ่มเลยนะฮะไปเด้อ Bởi bây giờ grab em. I'll cover you. Do I sneak up? Just jump out, grab. You're gone. Let's say bog chop hollow in tiêm Wilds. Oh ne wa Get the fuck out of here you monsters Whoa Gramps I told you not to come back here Think you could just leave your mask at home and now you're with this fucking spook First off watch the fucking racism this is my boy Secondly I don't fucking know you We were just passing by like anyone else Bullshit <tartic> You came back to finish us off and take all our food! You've lost your goddamn marbles. She's dying and now she can see your face. Hey. Shut up. Shut this guy up. I can't handle this. Agreed. Look at how much progress we've made. You tried to kill us for no goddamn reason. If anything, we should take you out for that. Please just get the fuck out of here. Please leave us alone. What do you say, Russ? should we just kill these folks and take all their stuff จะให้ฆ่าหมดเลยนะฮะแล้วก็ไปเอาของมาให้หมดเริ่มไม่ถูกโอ้โหแม่งยิงเลยเออเรียบร้อย alright l look at all this shit see worth dodging some bullets what the relax you're my boy russell things are gonna be A okay เครียดเลยฮะรัตเซลเครียดเลยฮะเจออย่างนี้เข้าไปเอาลเหครับรัตเซลก็จบไปแล้วนะฮะไว้เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันที่คนอื่นต่อนะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบายครับผม